สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครที่หยุดอยู่บ้านและตอนนี้ไม่สามารถที่จะออกไปออกกำลังกายหรือว่าไปทำ cardio ที่ฟิตเนสได้ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำท่า cardio ทั้งหมด สาม ท่าด้วยกันครับ โดยท่าแรกนะครับก็คือท่า wind windmill ครับ ซึ่ง เราทำการกางขาออกนะครับ ให้ประมาณพอดีหัวไหล่ครับ เสร็จแล้วเราทำการนำแขนซ้ายก้มลงไปแตะที่ขาขวาครับ สลับกันไปแบบนี้นะครับ ซึ่งแขนขวาก็จะลงไปแตะที่ขาซ้ายครับ แบบนี้ครับ ท่าต่อไปนะครับก็คือท่า high knee ครับ หรือคือการวิ่งอยู่กับที่แต่ว่าเราจะยกเข่าสูงขึ้นมาครับ ซึ่ง เป็นแบบนี้ครับ เราทำการยกเข่าขึ้นมานะครับ ถึงระดับเอวครับ แล้วเราก็ทำการวิ่งครับ ซึ่งวิ่งอยู่กับที่แต่เรายกเข่าสูงนะครับ ก็คือ แบบนี้ครับ ท่าที่สามนะครับก็คือท่า jump plank นะครับ หรือก็คือกระโดดตบนั่นเอง เราก็ทำการกระโดดตบปกติครับ แบบนี้ครับ ท่าสามท่าสำหรับการ cardio ที่ง่ายๆสำหรับการอยู่บ้านนะครับ ขอบคุณครับ